ว่าไป เยื่อใยไม่มี ยังเรียนมาทุกที ก็คอยจะลุกขึ้นตลอด ที่เธอคอยผลักไส ถึงตัวฉันเองจะไป แต่ไปไหนไม่เคยไกล ใจมันยังลอยมาหาเธอเพราะว่าตัวฉันเป็นแค่บูมเมอแรง ว่ายไปยิ่งแรงยิ่งกลับมาเร็วไปกลับมาเร็วฉันเป็นแค่บูมเมอแรง ว่ายไปทุกแห่งกลับมาที่เดิม ตัวฉันเป็นแค่บูมเมอแรง ว่ายไปยิ่งแรงยิ่งกลับมาเร็ว ฉันเป็นแค่บูมเมอแรง ว่ายไปทุกแห่งกลับมาที่เดิมตัวฉันเป็นแค่บูมเมอแรง ว่ายไปยิ่งแรงยิ่งกลับมาเร็วไปกลับมาเร็วฉันเป็นแค่บูมเมอแรง ว่ายไปทุกแห่งกลับมาที่เดิมเพราะว่าตัวฉันเป็นแค่บูมเมอแรง ว่ายไปยิ่งแรงยิ่งกลับมาเร็วไปกลับมาเร็วฉันเป็นแค่บูมเมอแรง ว่ายไปทุกแห่งกลับมาที่เดิมที่เดิม
ฮัลโหลครับครับขอเสียงอีกทีนึงเลย เอาเดินขยับไปข้างหน้าหน่อยน้องไม่ต้องมากลัวข้างหลังครับเชิญครับ
ชอบกันไหมคะ
อืม อ่ะเดี๋ยวแนะนำตัวก่อนครับชื่ออะไรครับไม่ ชื่อเล่นชื่อจริง
ชื่อนาราวิทย์ครับ ชื่อเล่นชื่อเคนครับฝ่ายพิจารณาเครดิตครับ
ครับส่งต่อเลยครับ
ชื่อแต้มค่ะ ฝ่ายพคค่ะ ชื่อฝนค่ะ ฝ่ายพอค่ะ
ครับ
ชื่อมั่นฝ่ายกฎหมายค่ะ
ครับฝ่ายกฎหมายครับผม
ชื่อเบลค่ะ ฝ่ายพอคค่ะ ชื่อฟางฝ่ายพอคค่ะ ชื่อแมทฝ่ายกฎหมายค่ะ
ชื่อแปงนะครับฝ่ายกฎหมายครับ
อ่าเป็นไงน้องๆซ้อมกันมานานไหมครับชุดนี้
ก็ประมาณสองสามอาทิตย์ได้ครับพี่